ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัว เนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้าง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่า เพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า สนับสนุนความสนุกโดย วัดพระเครื่องนครศรี ผู้จัดการโตโน่กรุงไทยแอคซ่า ครัวเคียงเลซีฟู้ดเพจท่าศาลาบ้านเรา
ประตูมีกรคนค้อนมีปืนถ้ากูไม่มีที่ยืน
กูก็จะหาที่หนัง
โอ้ เอาปั่นปืนล้านนี่หนังพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้
ก็ว่าถุงส่ง
มันแน่อยู่แล้ว
กูว่าในหน้าวันนี้ผมว่ากูว่านี่
เอามึงไหนนักหมาเนาะจงนี้
มันร้อยเหรอมันปืนล้านนี่วันนี้
น้องวิ่ง ไอ้น้องมันน้องเลยเลยว่าที่น้องเอามาจากสุโขทัยที่เป็นของฝากจากสุโขทัยวันนั้นนะ
ขนมอะไรนะพี่
ไอ้ที่มันเป็น ทั่วทอดที่พวกเรากินกันวันนั้นนะ
อ๋อ ขนมถั่วทอดครับ เป็นของคนสุโขทัยครับ เอกลักษณ์หอมหวานมัน
อ๋อขนมถั่วทอดวันหลังเอามาฝากแล้วนะพวกเราพอได้กินกันแล้ว
ได้พี่วันหลังเอามาฝากเยอะเลยครับ
ได้เลย
ใจนึงนี่
เพื่อ
เหลือพาเราจอดตรงนี้ เขารักไปได้เลยนี่
เออ พวกมันนั่งสังเกตอยู่พักนึงแล้วนี่ว่ามันไปไหนปกติจอดตรงเนี้ย
เรือพาที่จอดตรงเนี้ยนะ
ครับ
เขาดู เขาลากไปไว้ฐานนู้นเลยมัน
ไอ้ยา ที่เราต้องทำได้อย่างช่วยได้หลังมากมายแล้วพี่ไก่
พี่ไม่เหล่าเข้าจากหลุงนั่นดีนะพี่ไม่หลุงนั่นแกเร่งเลยดีแกเงียบมากเลยหรอนี่ แกง่ายไปเลย
ผมมันได้ ถ้าไม่มีได้ช่วย ผมว่าผมมันที่ขอตัวก่อน
แล้วก็ไม่บอกแล้วมีอยู่หลายตัวน้องฟังนู้นสีขาวสีดำสามสีก็มีไปเอาไป
ไอ้ยาลังกา ผมไม่ตัวผมขอตัวกลับก่อนครับไม่ใช่ขอมากขอแมว แต่พี่ไม่รู้ต้น
แล้วก็ไม่บอก
ได้โชคพี่
ไปเลยนู้น
ไปเลย
ไปเลยบ๊ายบาย
ไม่รู้ไว้หนอข้อตัว แต่กันนี่
เอาได้ของมันวะ
หลุงนั้นแกไม่ได้สั่งไรแต่ หลวงพี่แกสั่งมาไว้โมรอนไปช่วยบำรุงดูแลเรือปลาฟังนู้นกันนั่นเลย
อืมด่วนวันนี้กันนั้น
มันเบื่อ
เดี๋ยวผมไปช่วยกันผมช่วยได้
แล้วมึงไม่เปิดร้านนะ
โอ้เออว่ะ ไม่ พวกมันไปช่วยก่อนถึงกับเพื่อเราเหนื่อยถึงกับไปหนังที่ร้านไปหนังออเร่งกันพอได้เหนื่อย
รอเจอแล้ว
เรือตามนั้นดีวะเดี๋ยวเราไปเช็คเรือพาก่อนว่าต้องชมเลยมั้งถึงพอเสร็จแล้วถึงเราค่อยไปนั่งร้านบิโจกันไปเสวนาปาร์ตี้กันทีนู้น
ก็ได้เมื่อนะแต่ว่าฝนน้ำไม่ต้องมันวันนั้นแล้วนะ
กูราวข้าวก็ ติดหลังคาเร็วนี่ทำหลังคาเร็ว
จนราวข้าวอย่างเดียวเลย
ก็ใช้ได้ ก็ไปกันนะ
ไปทัน ไปที่เรือพาก่อนเนาะไปเช็คก่อนเสร็จแล้วได้ทำอะไรอื่นกับเรา
ไป
ไป เดินดีๆด้านนั้น
ไอ้ไรเรานี่วันนี้ ใจมันเนียปันนี้อันนี้คนไก่ตกแดดกระโรนไอ้ไรวะโอ้กูเคลือคลาเม็ดเร็ววันนี้ มันไม่มีคนนี่มึงแล้วมันไปไหนกระต่ายโอ้กันเม็ดเร็วถ้าตายโอ้ก็หลักผลาถ้าอุบาทกัน เอากำนันชักอีดูอีนวด
เอาใส่ละอีไว้เปิดได้
ไปไหนกันล่ะ
ออกมาถึงมืออะไรอีบามาหลังนู่นไปหลังนี่ไปหลังปลายาง
วันนี้ดองเว้ยมันเรื่องค่ายดีค่ายดี
ค่ายอุบาทได้ออกมาเลยมั่งไม่ดิ
กูตั้ม
อารมณ์ร้อน
คุยเป็นข้อทานแล้ว
อารมณ์ร้อนแล้วลาวนะต้นประวัตินี้ถึงให้แต่งหน้าส่งออกเป็นบาร์บี้เหรอ
ไม่เลย
ต้นเดี๋ยวมันมัดเลยนะ หน้าตาพลูกูเลย
อุบาทหน้าเดียวกันเลยเนี่ย
อย่ามองรวมเลยน้องเว้ย
เย็นแบบนี้จะได้มาก
ช่วย
กับนั้นนี่จะได้มากนักลูกเลยเกี่ยวกับนาไว้ได้เลย
หน้าเมื่อช่วยนักแรกเลยอยู่มาต่างชาติอยู่เลยตา
จัดเลยนี่
จัดมา
แหม่ปาก
เลย
กี่รบ
เนี่ยเว้ยนะนี่กำนัน ปากมาช่วยปล่อยคุ้มนะ อีเปรตนี่ อีนี่เรา อยู่บนไหนได้เธอวะ
ไอ้เด้
อยู่บนปูนหน้าทอดกระเทียมพริกไทย
แหม่เดี๋ยวยี่เปรียบเทียบเปลือนไม่เลยหน้าเอง
เจ้าของร้านข้าว
แม่กันข่าวไว้อะไรค่ะโภชนาค่ะ
ข้าตะกี้ไม่ได้ยูบาท
ยูมันลิงยอนขั้น
โยนการโยนทุกกระชังมาแล้วเดี๋ยวนะอีเปรต
กูหละข้างกันค่ะ
เฮ้ข้าวเหลืองกันว่านี่
กูว่ากัน
เราข้าวเหลืองไรมั้งอะว่างนี่เหรอ
โอ้ว่าเห็นว่าเขาตีมาตั้งไอ้ร้านค้าตรงนั้นเขาตีจัดร้านค้าตรงแถวนั้นเขาตีจัดไอ้คนขายของนี่น้องเว้ย
ข้างหน้าวัด
มันหน้าวัดกับเขาตั้งนี่ นี่เขาเปิดให้ชาวบ้านได้มาตั้งขายของกันพีเลย ไปอยู่ ตั้งกันมา
เห็นไว้มาค่ายข้างลานกูกันถ้ามาตั้งลำหน้ากูแล้วกูซับหน้าเสียเลย
โอ้ย
ไม่ต้องหัวโร
ไอ้อย่าโดนแรงนะชับมู่ชับปักแต่นะตายเก๋แต่อย่ารบกับคน ไอ้ไรหรออย่าโดนแรงเฮ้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 
อุบาทไปได้นักหน้าแล้ว
กุยบอก
พ่อเลยอุบาทได้เฮ้แล้ว
เล่นไม่อั้นมาละกุยบอกว่านี่ เห็นว่าโคยเปิดให้ร้านค้าร้านค้านะมาใกล้กันในงานหลากปลานี่เลยโอ้เห็นว่าร้านดังๆก็มาจานนู้โอ้
อีเหลียวจริงอะไรเว้ยกูบอกไอ้ ตอนนั้นได้ดังมัน ร้านนู่นในโซเชียลนะกูบอกไอ้ตาเจงเนี่ยป่าเนี่ยจบเลยสดหนึ่งขี้ด่าก็อีตายอยู่ทุกเอ้ขี้ด่าเลยปากจกเจ๊กมึงจะมาเอ้เหมือนมึงเลยไว้เออ
กูไม่หรอก
ไม่จ่าย
กูแรงเรียบร้อย
เออน่า
โอ้ยกูแรงไรจ๊ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
มาพบกระเป๋าไว้นะคะคืนนี้นะคะที่รักจุ๊บจุ๊บ
เห็นไหม เอ้ไม่จ่ายไม่จ่าย
นี่ของกู
ไม่จ่ายไม่จ่าย
ไม่ใช่ไรนี่แหละกูไรจ๊ะ
กว่า
คือว่าไม่จ่ายไม่จ่ายตื่นแน่นอนเพราะว่าคนแกนขี้ด่า
อืม
ด่าเป็นเปรตเลย
ไม่ใช่กู
โอ้
หรือกับนันตน
เล่เจ็บพุงพี่โจนี่แค่เอวแค่ด้วยวังนี้ไม่ได้ความรู้ร่างกาย
โอ้เฮ้จังหูเลวหลาวันตนนั้น
โอ้
เร็วเร็วโม่ยังเงินกับนั่นเนอะ
โอ้
นี่ว่าที่ไปตรวจสุขภาพสักนิด
ลูกกระบาได้
สุขภาพสุขภาพ
มันเจ็บเม็ดเล่งลิ้นเลยผ่านเม็ด
อ๋อ
สุขภาพกำนั้นไม่ใช่สักภาพ
ไอ้ทุกขภาพอะไร
ไอ้ดูไม้เหรอตอนนี้ทำประกันสุขภาพไม้เหรอ
แล้วถึงก็ทำไม่ร้อยก็ประกันไม่ร้อยมันปลื้อเรา
โอ้กำนั้นอีประกันสุขภาพนี่ทำไว้เลยนะมันดีต่อตัวเราไม่ใช่ว่าอีแฉงตัวเรากำนั้น ฉันอีบอกไว้ตาเจงเลยเละ
ประกันเนาะ
โอ้ฉันมีตัวเต้นฉันรู้จักตัวเต้นค่ะ
บริษัทน้อยเรา
บริษัทกรุงไทยเอ็กซ่าทูโอ้เลยอีฉันนั้นมีกรุงไทยเอ็กซ่าไว้เสียเล่มกูอีบอกไว้กำนั้น
คือประทับใจ
ประทับใจเฮ้เลยที่หมากว่าประทับใจจากบริษัทเร็วก็คือตัวแทนประกันกำนั้นสำคัญในนวดไว้กุยบ้อกง่ายนะ
โอ โอ้
การทำประกันในดีนเลือกตัวแทนให้ดีกำนั้นฉันอีบอกไว้เสีย
ตึงลงดูจักเคยมั่งไม่เรา
ว่าฉันรู้จัก
โอ้
นี่ดูแลฉันตลอดเลยนี่ฉันแบบนี้ไหมฉันไม่แค่เพราะเรื่องความเจ็บความโกงความกายของฉันเฮ้ผู้จัดการโตโน่ ปันนี้เลย very good very good ดีไว้
อยู่ คนใช่ไหมตัวโน่นนี่
อยู่ล้อ
แปดเล่ม
โอ้ยตายไม่
ทำไมลุงนั้น
โตโน่ ที่เป็นนักร้องอะนะ
ทำไม
อีเปรตกูก่อม่อมเร็วเลยอีเปรต
หนักโรง
เดี๋ยวได้จูตู้กู
นะทำ
คนละโตโน่กันนี่คือผู้จัดการกรุงไทยเอ็กซ่าคือปีโตโน่นี่ดูแลหมดเลยว่าอีเจ็บอีกายอยู่ประเทศไหนอยู่จังหวัดไหนถึงจะบริการปันนี้เลยเวรีกูดีไว้มึงกี่ปีแล้วปีนี้
เออ เออ
จ้าโมก
อ๋อเอาหัวไหวหน้าตาหน้ามันมึงอ่ะ หน้ามันนั่งซื้อไป
<laughs>
เขาทำให้กูได้ไหมอ่ะไม่ฟังกูบ้างตา
นั่งซื้อพิมพ์หยิบเย็บ
นี่แล้วหน้าปันนี้ไม่ทำกันเนอะ
เฮ้
เออ
ไว้นะกูบอกไอ้ตอนเนียนเท่าไหร่นะ63ใช่ไหม
จ้าโมก
63
เขาทำได้ไหมกูทำกัน
เฮ้ตึ
เฮ้เดี๋ยวซึ่งกูได้ยินมาแล้วนะกรุงไทยเอ็กต้าเนียนดีมากเธอ
อืม
ไปไหว
ทางบ้านกูเนี่ยหมู่บ้านกูเขาทำกันหมดเลยทุกคน
หัน
อืม
ไป
ถึงกูในถือทักสิบเล่ม
มึง เตือนอายุเนี่ย ตายเก๋ตา และที่สำคัญทำประกันโลงค่ะอีเพื่อนรัก
มึงแจงกูอยู่บาท
โอ้ย
ได้กันเนอะประกันโลงเนอะ
เอาตายปุ๊บใส่เฉปั๊บ
กูบาดว่าอะไรดูดปากมึงนะ
เอา
ปากเปรตนะมึงนะปากมันทมโถกันนะแดกก็มาถึงกันยุบยุบ
เอ ทุหยุดดาคนกูจะปรุงซึ่งหนองตัวโน่อันนั่นหลงนั่นดีสื่อซึ่งต้องติดต่อสองทางไอ้ไรผันปลือเหล่านี้
โจงตั้งกัน ทักไปเลยค่ะทางเฟซบุ๊กของเขา
ส่วนตัวกันมาไอ้เรา
ส่วนตัวเลยเฮ้ยแล้วรับปรึกษาฟรีนะมึงอย่าทักมานะก็ว่าไปลอกลวงกับไปคอลเซ็นเตอร์มามึงอีเปรตเดี๋ยวลอกเขา
เพราะว่า
หยิบ
เฮ้ทักมาเลย
คว้างน้องดูตักที่หยิบห้าเล่มหลุงนั่นเอา
แล้ว
ว้า
ยีมาแล้วมึง
เออหัวเข้าเล่มหนึ่งข้างสายเล่มหนึ่งตาตุ่มเล่ม
เฮ้
เอวเล่มหนึ่ง
ปันนี้ตาถ้ายีมาแล้วมันกูขี้ขลาดเล่นกับแก จนทักเองนะกับนั้นเฮ้เฉลิมศักดิ์กลับแก้วเจือน
อื ม
เฉลิมศักดิ์กลับแก้วมึงพิมพ์ไม่ถูกมึงไม่ต้องอยากรู้
กลับแก้ว ไอ้ลาเป็ดกูเรียนหนังสือเหมือนกันเลยอุบาเดอ
ไอ้ดอกจบจัน
ร์
เออ
ไหนจบจันไหน
กูจบเป็นปริญญาตรีนะ
ว้าย
แต่กูมา
เหนียว
นี่เลยเนี่ยเฉลิมศักดิ์กลับแก้วปรึกษาฟรีตามไปเลยจ้าแล้วเป็นตัวแทนประกันที่ไม่กักผลประโยชน์ของลูกค้าแล้วก็อธิบายได้ละเอียดยิบชัดเจน
อืม อืม
กูบอกให้ตายเจง
อืม
โทรเลยกำนันซักโทรเลย
เสีย
เออ
เดี๋ยวโตไปทู สู้ได้ยินตัวเดียวไว้
ไอ้เล่นส่วนตัวแล้วเลยไอ้อุบาท
โทรให้ดีนะอย่ามาโอกเบอร์นี้ทุกบัญชีมาเลย
อุบาทอีหมาหนาวโอ้มึงนี่กูไม่ดีสักอย่างหนึ่งนะจ้าละเลวเปรต
ไม่ให้เลย
มาอยู่มันเตินมาเตินอยู่มันมาอยู่มัน
กูนี่แหละอยู่มันมาถึงมึงมีปัญหาได้กับกู
คนเปรตเลย
แต่มึงกันอยู่นะมันอ้อระครั้งเลยนะ
ไอ้เหี้ย
อีเปรตนี่กันนะมันเก่าเล่าแล้ว
ไอ้
เออกูว่าไม่กินเส้นกับมึงนะ
เออดีแล้วได้อยู่บาทเด้อกำนันชักไม่ไปไหนวันนี้ได้แวะมานี่
โอ้แวะมาทักเดียวนี่ที่วัดที่พลไปแค่เด็กวัดเห็นทำเรือปลาอยู่
ฮะ
โอ้
ไปกันไปกัน
ไปกันดิกูว่านั้น
ฉันไปกัน
ไปกัน
ฉันไปกันฉันอีไปเดียสักไก่
อีปรีด
เอา ไปฉันไปกันกับนั้น
ไปกันไปกันต่างเพศเนี่ยไปกับหลงนั้น
ฉันไปกันฉันไปกัน
ไปหนุ่ย
เฮ้ย
ไปต่างเพศเนี่ย
จึงกูล่ะ
เอา
ไว้ ค่ายข้าวค่ะอยากรู้เรื่องแล้วยังกูจะไปซื้อไม้ไว้เสือกค่ะ
โอ
เฮ้แต่นึงมึงพามาตกรถตรงที่มันก้อนพลัดอยู่แค่นู้น
้
พลัดอยู่ที่จอดรถด้วยอุบาทใช่ใช่ใช่ว่าเช่นพอเด็กชายถึงมึงลืมกูทันทีอุบาท
ไอ้ไรอ่ะ
กูไปกันตามใจเนี่ยกูไปกัน
อืม
นางลง
ตามเด็กเอียดมึงเนี่ยโอ้
มันเด็กแดงเดี๋ยว
โอ้
แต่ถึงไม่ใช่กูไม่ช่วยเทียนนี้มันกูแต่งตัวช่วยจะตายวันนี้
เมีย
พากูไปกันตา
อย่าไปปล้ำจะก็แยกไม่ออกในเรือปลาในเว้ยแต่นั่น
มึงไอ้แต่กันนั้นทักต่อยนายกันไหมเอ้ยเย็นรออีทมันนี่ไหมเอ้ย
โอ้แต่แรกที่แกอยู่มันที่เขาเน็บกลางเรือปลานะ
ไอ้มึงงามตายอะไรอีเปรเดอร์อยู่มันพองทุกน้ำมัน
เลย แล้วด่าปากจกแจกจริงๆเลยนี่
เดี๋ยวมึงไม่พากูไปล่ะ
เอากูบอกไหวใกล้ข้าวมังไว้จนบาไม้แล้ว
เดี๋ยวตามกูลุย
แม่เอ้
โอ้
ย
ย
แม่อีรวยแม่
น้องจารื่น
ไปไม่ได้เดี๋ยวเขาลงมาเป็นพญานาคเมีย
กูไปหาพญานาคกูเพื่อ
อย่าไปตะไว้จนเฉือโรตาจนอยู่ร้านมั่งโล่งตาอ้ย่าดื้อนักแรงดิเล่นกับตัวนี่มันเล่นกับแค่ใกล้มุงนี่กู
โอ
แล้วมันเล่นกับหู้เกือกมันเล่นกับหู้ตัง
ยังเหรอ
มันเป็นเรือ
เล่นไม่ดูกว้างเลยกำนัน
ดูวัดไปดูเลย
อ๋อ เนี่ยจ้าเจอเนี่ยควันเรื่องมันกรอบท่วมอะไรอีเปรต
มึงถ่ายนี่ไปกูติดควันนะ
เหยียดแมมลินขึ้นคว้าแล้วแปลงคว้าแปลงลินเนี่ย
ตีได้แข่งคน ถูกนะดินเป็นฟ้านี่แหละ
ไม่จ่ายค่ะ
นั่งอีแจโม่มึงกัน
ไอ้นู่นก็เป็นปานค่ะปานรูว่าวตัวดูยังไม่ปานรูว่าว
ไปได้อยู่บ้านเอาไปร้านกูได้เลยไปโมชาได้
อยู่ร้าน
บ้านเอา
ไปหาเด็กใจกับหลุงนั่นว่าโบเรา
ไปกันไปกัน อยู่ร้านไปนะ
อยู่ร้านนะคะ
อีน่าเป็นอีน่าบ้าหนาวมึงไปเลยพวกกูบาที่จัดเปรต ไม่เอ้ยไม่ดอกกุระไปให้พ้นกูหน้ากูเลย ไปอุบาท บาทหลวก ไปตะปรานเลยเปรตเออพามาให้ครบนะแต่ว่าคนใจนะพาให้ครบนะอยู่บาทอย่าทิ้งไว้ที่ลานจอดรถนะเด้เปรต